ค่ะ
สวัสดีเป็นยังไงยาย ได้ยินข่าวว่าฝันดีเว้าให้พี่น้องเขาฟังเนี่ยเดี๋ยวขอ
นี้
ค่ะ
ฝันว่าเขาเอาเอาเด็กน้อยมาให้
ค่ะ
ผู้นึงหักเสียงไม่ยิง
เอาเด็กน้อยเอาเด็กน้อยมาให้
มาให้เอามาให้ลิงนี่
อันฝันเมื่อใดอันนี้
ไอ้เมื่อคืนนี้นะ
โอ้
นอนเมื่อคืนสั่งก็บอกโอ้ฝันหนอนี่ว่าจะดอก
โอ้ค่ะ
ไม่เคยฝันจะคือ
บ่เคยฝันจักเธอ
อืม
สาวก็ฝันเมื่อคืนนี้
สาวก็ฝันเมื่อคืนนี้
ว่าอัน
ว่า
เขาเอาเด็กมาให้บ่ใหญ่
เฮ้ยอันเขาหล่อมาให้รถห้อยลูกขึ้นรถห้อยนี่น้อยกับลูกขึ้นว่าว่าปตีเป็นศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์บอกว่าก็สิบสี่สี่สิบเอ็ด
เอาโอ้อันตีแล้วเรียบร้อย
อืมจักซีแมนจักโบแมน
ฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี้บ่ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้
โอ้
โมเมนฝันมือไหนคืนนี้ล่ะอ้าวเป็นจักซีโนฝันว่าสะดอกไม่เคยฝันจะเกิดแต่ฝันนอนนะ
โอ้เจ้าบ่เคยฝันเลย
สาวก็มาฝันคืนนี้ลูกขึ้นลูกใหม่
คืนนี้
อืม
แสดงว่าห่างจากฝันในตัวเลขโชคลาภดลแล้วบอกเขาจะได้
นี่กระโดดนั่นแล้ว
บ่
กระโดดนั่นแล้วบูอันนั้นได้
บ่ค่ะ
แล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆว่ะบูถือจ้าเธอ
โอ้ซื้อมาตลอด
ซื้อมาตลอด
แต่ไม่เคยถูก
บ่เสาก็มาถึงวันศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่แหละ
อ้าวเสากระทือวังหันบ่ห้าศูนย์
เรียกออกมันออกบางอย่างนี่
อันทึกได้จะได้ก็วังหันน่ะ
นี่ได้สามร้อยห้าสิบ
โอ้พี่น้องได้สามร้อยห้าสิบนะคะท่านผู้ชม
ซื้อนี่น้อยเงินหมดเท่านั้น
โอ้เสี่ยงโชคเขาก็ไม่ได้มีทุนหลายเนาะคุณยายเนาะนะคะ
ก็พอที่ได้อันอันคืนเรียกลอตเตอรี่สองใบนั่นแล้วไม่ได้อันนั้นดอก
ได้อัน
อื่นก่อน
ได้ลอตเตอรี่อย่างเกาะ
สองใบ
สองใบ
อืม
โอ้
เอาเก็บเก็บไปใส่เอาไว้อยู่ถุงหมูใส่ให้เก็บไว้เด้
อันห้าศูนย์นะ
อืม
ซื้อห้าศูนย์บ่ได้สองใบบ่
โอ้อยู่นี่จะเผา
นั่นได้ใช้บาทเนี่ยเพราะได้ไปเอาเงินบ่เดี๋ยวนี้
บ่เอาแล้วเอามาให้เบิ้ง
โอ้ค่ะ เดี๋ยวทาสะก้อนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ คุณยายพิษนะคะใช่ละบัดนี้เสื่องคักเสื่องแน่แต่คุณ
ไม่
เอาไปหาลอตเตอรี่เหรอนั่นโอ้ยบ้านสะอาดสะอาดนะคุณยายข้ามมือเลยเฮ็ดผมให้คุณยายค่ะเพิ่นอยากงามเฮ็ดตังกันเลยว่าเอ้าเฮ็ดก็เฮ็ดตัวมีโศกลาภมาฝาก
ดอก
ฝากน้อง
ที่มันมองไม่ละอยู่สูงพุ่นละ
บ่เห็นบ่เห็นบ่
อยู่ถึงพุ่นละ
โอ้สงสัยอยู่ข้างบนว่าซั่นนะคะ
อัน
เอาบ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเพิ่นเว้าสู่ให้ฟังอยู่
ก็บ่เหงาเด้แล้วเว้ากันนี่หน่อย
อืมก็มีเท่านี้บ่ความฝัน
ก็มันมีตัวนี้แล้วของผู้ดีฝันจะคือ ไม่ฝันจักเตื้อ
บ่ได้ฝันจักเทื่อ
อีเพชรอุ่นคุยมันจะค่ะ
ผู้ใดจะคัก
อีเพชรบ่าคือซื้ออีเพชรแล้วอันนี้
เพิ่นถูกดุแม่นบ่
เพิ่นถืออยู่หมู่ยาง
บ่แล้วเลขแต่ว่าได้ยินข่าวอยู่หักอัน
เขา
เจ๊ตังบ่ได้ไปสัมภาษณ์จักเทื่อ
ซื้อรถ
เลขทะเบียนรถ
เลขรถก็อีปิ๊ก
บอก
เอามันบ่ผิดว่าเพิ่นว่า
จ้ะ
เงินของหอยเงินคือบ่มีเนาะว่ะ
ค่ะ
มีเงินมีเงินอยู่แปดสิบบาท
อืม
เลยซื้อเรียก
ค่ะ
ซื้อน้ำเขานะ
จ้ะ
รถใบห้าสิบเลยบ่ซื้อ
อืม
บ่ซื้อแล้วบ่ถือบ้านนี้ก็ยันเย็นอยู่ว่าเถอะ
จ้ะ
มันออกรถจักมาแต่ใส่อยู่เฮ้ยไปทิมไผที่แม่นไปทิมอีโอยุกมาเลย
อ๋อ
เอ๊ะ
จ้ะ
อีแมวหรือว่าไปถึกเล็กบ่เห็นอยู่ว่ะคืออยู่ใส่น้อบาทนี่มันออกสู่หน้าสู่ไหนหัว
บ่ฮู้มือเลยว่าเจ้าของถึกเลข
อืม
คือดวงได้น้ำเขามันบ่ดวงซื้อน้ำเลขทะเบียนรถอันนั้นอัน
อืม
อันผู้อันอีหยังก่อน
ปิ๊ก
เอ้ยปิ๊กเจ๊เพชรกับเจ๊ปิ๊กเพิ่นถึกประจำมันบ่ซุมนี่
เขาถึกซุมนี่
อ๋อก็เลยเอาตัวเลขโชคลาภน้ำเขามาซื้อ
มันลงมาอย่างนี้บอกบ้าน
เขาบอกให้เจ้าซื้อแมันบ่ห้าศูนย์นี่
อืม
โอ้
ก็เลยเอาออกมาหลุดมาที่มีโอมาเลยพี่ตึกเลขเพราะว่าเพิ่นว่า
โชคดีเจ้าก็เลยมานไป แต่ก่อนเคยฝันบ่
บ่ฝันจ้าถือ
แต่ก่อนก่อนหน้านี้น่ะ
อืม
บ่เคยฝันได้เลขได้หยังจังซี่บ่
บ่บ่บ่
เอาอยู่
ฝันคืนนี้เสาก็ฝันคืนนี้
อ๋ออันที่ซื้อเลขมาตลอดนี่ได้ฝันบ่
บ่ได้ฝัน
ก็ซื้อไปซื่อๆนี่ล่ะ
ซื้อไปน้ำมูซื้อไปซื้อห้างเธอก็ซื้อผู้เดียว
โอ้
มักเราเอามันของบ่ถือ
แต่ก็บ่ถือ
บ่
เสาก็มาถืองวดว่างั้นล่ะ
เสาก็มาถือบางอย่างนี่
เอาบัดนี้ให้ถามความฝันฝันว่าฝันเมื่อคืนนี้ที่ว่าเด็กน้อยว่าเขาเอาเด็กน้อยมาให้
เออ
ผู้หญิงหรือผู้ชายเอาเด็กมา
บ่ได้สะถามเขาว่าเอานี่น้อย
คนที่เอาเด็กมาให้น่ะแม่ผู้หญิง
เสียงผู้หญิงเสียงผู้หญิง
อ๋อเป็นเสียงผู้หญิง
อืม
แล้วก็เอาเด็กมาให้
เอาเด็กมาให้
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
อืมมันลุกตื่นก้อนบัด
อืม
ว่าสิลูกเอาอยู่มันจักไปแข้งไปหยังประจูนใส่มันหลุดหูเมื่อก่อน
เจ้าค่ะ
อืม
เลยเลยเลยเฮาบ่ได้เอาเด็กเลยแม่นบ่
บ่ผู้ใดจูมเอาจังสี
อ๋อบ่ได้อุ้มบ่ได้จุ๋ม
บ่
บ่ได้จับบ่ได้บาย
บ่บ่ได้บาย
แปลว่าจะได้เนาะบัดนี้พี่น้อง
เดียว
หมายความว่าจังไดบาดนี่
บ่ได้จับเอามาตีจักประจูนใส่มันหลุดหูเมื่อ
อืม
หลุดผู้ทันนี่ฮอดเบานำเขา
ค่ะ อันนี้ฮอดว่าหลุดลื้อตื้นบ่
อืมหลุดตื่น
ค่ะ
อันว่าสิลูกแล้วว่าสิลูกกันว่าสิลูกไปเอานั่น
อ่าฮะ
เฮ้ยเอานิดน้อยมาให้ได้เดี๋ยวนี้เหรอวะผัดว่าห้อยเอามาให้ก็เอาแล้วบัดบ่ได้ว่าบ่ได้ตอบเขา
อืม
มันจะไปสู้หยังมันหลุดบ่ฮู้มือบาด
พ่อว่า เอาเด็กน้อยมาให้เจ้าได้รับปากเขาว่าเอาเห็นบ่
บ่ทันได้เว้าว่าเอาว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
แต่ว่าหูแต่ว่าเอาเอาเด็กน้อยมาให้
เออเสียงมันยิง
เจ้าเขาบ่ทันได้ว่าจังได
อืมว่าว่าสิเอาแล้วมันบ่ทันได้เว้านะ
ตื่นก่อนบ่
มันตื่นก่อน
อ๋อบัดนี้แปลว่าจะได้บาดในในความฝันเอ้า
โอ้ย
ลองเว้าก็ด้วยในความรู้สึกเจ้าของว่ามีคนเอาเด็กน้อยมาให้ ในความฝันนี่เฮาสิแปลว่าจะได้คันว่าฝันเธอแรกนี่
ว่าอัน คนเพิ่นตายดูเนาะเพราะว่า
ฮะ
เพิ่นตีไปใส่คนคนตายนั่นแหละผม
อ๋อค่ะ
มา ศูนย์แปดแปดศูนย์บอกว่า คนตายนี่คนตายดูจังซี่
อันนั้นในฝันบ่เบาอันนี้
บ่ได้ฝัน
คือคือหลังจากฝันแล้วตื่นมาตีเอาเลย
ตื่น อืออือ
ตื่นมาตีเลยบ่เลขนี่
ตีว่า ตีแล้วเพราะว่า คนก็ตายดูเถอะต้องเป็นศูนย์ก็ว่าจังซี่แล้ว
อืม ค่ะ
เบาผู้เดียวนะ
อ๋ออันนี้หลังจากที่หลังจากฝันแล้วตื่นมาแล้วก็ตีความฝันเพราะว่าไทบ้านเฮาช่วงนี้ก็
อืม มันตายเลยนะ
คนตายดุ
อืม
คนตายบ่อยมีงานศพบ่อยก็เลยตีซะเลขศูนย์
อืม ตีใส่ศูนย์เพราะว่าศูนย์นั้น
อืม ค่ะ
หาก้อนนั้นหวนหาบุไดนั่น
ค่ะ
ซื้อศูนย์กับสิบเอ็ดศูนย์ศูนย์กับสิบเอ็ดซื้อ
บ่
มันหลุบออกมันไปออกอย่างมั้นี่
อืม
อันนี้ หลุบได้
จ้ะ อืมอืมค่ะ
บ้านนี้หลุด ให้ก็มีดมาแล้วเท้าเรียกออกมาหลุดงวดงวดเลี้ยวมาบางอย่างอามถึง
งวดนี้ละสาวประมาณ
เฮ้
ค่ะ
อมาสู้กับชาวที่มาบ่มันไหนแล้ว
เจ้าเคยถึกเลขจักเทื่อแล้วแต่พัด
ไม่ซื้อตั้งโกงนั่นเขาเรียกลอตเตอรี่มาขายนั่น
นั้นมา เคยถึกเลขจักเทื่อแล้ว
ซื้อเลขลอตเตอรี่นั่นสองทื่อ นานดาดานหลัง
ค่ะ
ถึงสองทื่อ
เอาเจ้าเคยถึกเลขหน้ากับเลขหลัง
ถือ อืมอัน เอาน้ำไอเสนอืม
ไอแสนบ่โอ้ถึกน้ำไอแสน
ตอนเขามาขายตะกุกตะโกได้
ค่ะ
แต่ก็ยุ่งมายุ่งมายุ่งมาก็ซื้อตามซื้อหวยก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วบาทนี้
ง่ายขึ้นแบบไหน
ง่ายขึ้นที่ซื้อหลายแล้วบาทนี้
โอ้มีทุนหลายแล้วก็สุนนาแล้ว
เงินนะ อืม เอาไปเอามาแล้วก็เก็บคืนหมด <laughs> หลุด
<laughs>
มีเงิน
เอาไปเอามาถึงได้หลายนะเอาไปคืนเขาหมดละ
อืม
ค่ะ
หรือผู้ใดหรือที่พ่อจังซื้อหันซื้อนี่ยอมเมาว่ะจะบอก
โอ้ยอมเอาเนาะ
ได้นิดหน่อยเก่าดอกว่าแต่มันถือกว่าถือห้าบาทก็ฟื้นเด้
ค่ะ อาถึงห้าบาทดีบัดนี้อย่าซื้อหลายเนาะ
มัน มันรู้ผู้ถือ
ฟังเบิ่ง
ซื้อผู้ซื้อลอตเตอรี่เทอละสี่ใบ
ลอตเตอรี่น่ะ
อืมห้างเธอก็ห้า
โอ
ไม่ลินตัวนั้น
้
<laughs> ตัวนั้นนะ
อืมก็ธรรมดาแล้วเธอได้ราง
ขี่ว่า อาไว้เด้ออาไว้เด้อผู้นั้นเว้าจะขัก
บ่แม่นเธอเฮาได้รางวัลใหญ่เฮาก็คิดไป
อืม
หกล้านสิบสองล้านสิบ่ เนาะค่ะเนาะ
หัวจ่าขึ้นแต่เครื่องบินว่าถึงไปขึ้นเครื่องบินพวกเคยนึกจังเธอหัว
อ๋อ ถ้าถึงนี่สิขึ้นเครื่องบิน
อืมรถกูเมื่อ
งวดนี้ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่
บ่ได้ทันที่ซื้อหยัง
โอ้แต่ว่าจองไว้เลขใดที่จองไว้ในใจ
แต่ว่าหังผู้ซื้อ
ในใจไหม
จะเผาหังผู้ซื้อเรียกลอตเตอรี่ซื้อหัวใต้ดิน
อืมค่ะ
ว่าว่าคนตายดูจังสิลุกขึ้น
เซลตัวใด
ว่า ศูนย์แปดแปดศูนย์
อ๋อศูนย์แปดอันนี้เลขมักแม่นบ่อันนี้
กับ อืมกับ กับ สี่ศูนย์
สี่ศูนย์สี่ศูนย์กับแปดศูนย์
อืมมัก อืม
ไปกลับบ่นี่
สี่สี่ศูนย์ ศูนย์สี่กับ
สี่ศูนย์ศูนย์สี่แปดศูนย์ศูนย์แปดสี่บ่ยายผิด
อืม เอออืม
อ๋อ
ว่าจะเอาจังสีดินี่ดอกเบิ่ง
ค่ะ คือมักตัวนี้ล่ะ
คือมักอันนี้แล้วขึ้นอยู่หรือเปล่า
แสดงว่าเจ้ามักศูนย์นี่คนตายหลายเจ้าเราคิดตีว่าใส่ศูนย์บ่ค่ะ
อืม
เนาะ
โอ้ยบอกกูถือเด้
อืม
แต่ขนาดตูมันออกแล้วมันก็ยังออกลำสามเถอะ
แม่นแม่นนะคะก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นความฝันของคุณยายพิษนะคะพี่น้อง
มันขึ้นไปจังสีอืม ขึ้นจังสี
อันนี้เว้าสู่พี่น้องฟังซื่อเด้เนาะคุณยายเนาะแต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเฮาบ่รู้
แต่ว่าหังมัก
มักมันบ่
มักศูนย์สี่
แสดงว่าในใจมันแห้งเลยนี่
สี่ศูนย์มัก ก็สิ ก็สิสี่ กับสี่ศูนย์
อ๋อสิบสี่สี่ศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะค่ะเนาะ
อืม มักอันนี้
ค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง ให้พิจารณาเบิ่งเป็นความฝันของคุณยาย
แม่นบ่ตื่นนั่นรู้ว่ะ เขามาให้นั่น
ค่ะ
ของมันจะแจงแล้วหุยมันก็จะลุกละคน
แม่นแม่นแม่น
นอนตีนคางสิมันลงมือบ้าน เอ้ามันยังไง ผู้ใดแล้ว
ขอบคุณคุณยายพิศหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิไปแก้ผมสักก่อนพี่น้อง
อืม
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นความฝันของคุณยายพิศนะคะ คุณยายพิศเพิ่นบอกว่าตัวเลขที่เพิ่นมักมีแปดศูนย์กับสี่ศูนย์นะคะ เพิ่นตามเลขเก้าพร้อมนะคะสี่ศูนย์นะคะ ส่วนงวดนี้นะคะความฝันของคุณยายเพิ่นว่ามีเด็กน้อยนำนะกับผู้หญิงเป็นสี่นะคะ ก็อย่าลืมสิบสี่กับสี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ